ดาวซื้อมาเต็มถึงไหม
ไหนทำตาหวานให้น้าเอดู
งานซื้อมาเต็มถึงเดียว
ปกิมบอกให้
หน่อยตาหวานปิ้ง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 
ปกิมซื้อมาให้ตัว
เออไล่เสือดาว
กิมมากับชุด
มันมามันใหญ่ๆใส่บ่
มาแต่นอก
ปิ้งปิ้งโอ้ยตาหวานจัง
ได้ตะกี้
ตาเสือ
เลย
ว่า
ก็พอดี
เออ
แอปเบลด้วยแอปเบล
มันใส่เออมัน
หัวเราะมีมารยาทหน่อยหัวเราะมีมารยาทหน่อย
เครื่องเฮ็ด ตาหวานได้แอบเดียวถ้าเฮ็ดแอบเดียวเพิ่นเอียงข้อดิเอียงข้อเลยเฮ็ดสองนิ้ว
ทำอย่างนี้ ดู แอปเบลยังไง
เออ
ไหนไหนแอปแบลอ่ะถ่ายรูปแอปแบลหน่อย
ตาม แอปเบลแอปเบล แอปเบลแอปเบลแอปเบล
แปะ
แอะไม่กิน
นั่น
มันคิดว่าสีเป็นลิปสติกไหม
แต่ไปกินนะกินไม่ได้นะนี่ เดี๋ยวตายเลยนะเฮ็ดทักแล้วบ่
ซัก ซักอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ็ดฮักละสี
ไหน
เอาอย่างเฮ็ด
ทำตาหวานดีกว่าทำตาหวานหน่อย
บอกว่า
ไหนหันมาทางนี้
เน่เน่เน่เฮ้ยนกกิ๊บกิ๊บนกกิ๊บกิ๊บ
น้องกิ๊บเอ้ยหมากัดห้องห้อง หมากัดห้องห้อง แอบเบลให้ดูหน่อย แอบเบล
เจ้าเอ๋ยเจ้าไก่
จะใส่ยิงก่อน
อะไร